มาถึงกับช็อกนึกว่ารถไฟไหม้ วันนี้เอารถมาใช้บริการโปรเคลือบแก้วตามมาจาก TikTok ที่ Wecare Auto Care Center ก่อนหน้านี้เราขับรถมาจังหวะรถติด แอร์ในรถคือแบบร้อนมาก ร้อนอย่างกับซ้อมตกนรก พอมาถึงพี่พนักงานก็แนะนำโปรโมชั่นต่างๆ ได้ยินพี่พนักงานเขาพูดถึงโปรฟื้นฟูสภาพแอร์เพียง
เต็มระบบ
พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเราไม่รอช้าบอกพี่พนักงานจัดโปรนี้ผมด้วยเพราะช่วงนี้อากาศร้อนมาก
ครับ
รอไม่นานก็ถึงคิวเราแล้วพี่ช่างเขาก็วัดอุณหภูมิก่อนทำให้เราดูอุณหภูมิสูงมาก
พี่ คือ
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแอร์ในรถถึงร้อนเหมือนซ้อมตกนรก ไปดูกันเลยครับกับโปรฟื้นฟูสภาพแอร์เต็มระบบ เก้า รายการ อย่างแรกพี่ช่างก็จะเช็คระบบแอร์ด้วยระบบมาตรฐาน ต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันคอมแอร์ เปลี่ยนน้ำยาแอร์ ล้างแผงคอยล์ร้อน ต่อไปก็จะเป็นการล้างตู้แอร์ด้วยเครื่องมือที่ครบครันและทันสมัย ล้างทำความสะอาด blower แล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์ ให้ดูเลยทุกคนกรองแอร์อันเก่าคือสกปรกมาก เราไม่ควรปล่อยทิ้งให้มันสกปรกขนาดนี้นะครับ ในขณะที่เราใช้รถอาจจะสูดดมสิ่งสกปรกเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งมันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพเรา
ซึ่ง
และอาจทำให้เราป่วยได้
และ
พี่ๆช่างก็เลยแนะนำให้เราเปลี่ยนอันใหม่ไปเลยแล้วพี่ๆช่างก็ลองวัดอุณหภูมิให้เราดู
เสร็จ
ทุกคนจำอุณหภูมิก่อนทำได้ไหมครับ เดี๋ยวเราขึ้นเทียบให้ดู ต่างกันไหมครับ ก่อนทำกับหลังทำแอร์เย็นขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก โปรของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไป steam ช่องแอร์กันต่อ แต่ก่อนที่เราจะไป steam ช่องแอร์เราจะรถไปล้างห้องเครื่องทำความสะอาดกันก่อน ซึ่งบริการนี้จะรวมอยู่ในโปรด้วยบอกเลยว่าคุ้มมาก และที่นี่เขาล้างรถแบบใส่ใจทุกรายละเอียด ขนาดฝาถังน้ำมันพี่เขาก็เปิดทำความสะอาดให้หมดเลย และก็ถึงเวลา steam ช่องแอร์กันแล้ว ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะนี่ไม่ใช่รถไฟไหม้ แต่เป็นการ steam ช่องแอร์และอบฆ่าเชื้อห้องโดยสาร มาใช้บริการที่ศูนย์นี้เขามีห้องรับรองที่ใหญ่มาก และยังมีของทานเล่นไว้ให้บริการเราด้วยจิบกาแฟขนมนั่งรอนั่งเล่นแบบชิวๆได้เลย เห็นศูนย์ใหญ่ศูนย์สวยขนาดนี้ทีแรกไม่กล้าเข้าครับ เพราะคิดว่าราคาแพงแน่ๆแต่ไม่เลย อย่างโปรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และยังมีโปรล้างรถแบบ Premium บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ที่เรามาวันนี้คือ WeCare สาขานวมินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วตอนนี้รถของเราก็เสร็จแล้วห้องคงห้องเครื่องคือสะอาดหมด เราก็ไม่รอช้าที่จะเช็คแอร์ก่อนว่าเย็นฉ่ำจริงไหม บอกได้เลยว่าแอร์เย็นฉ่ำมาก ต่างจากตอนมาสุดๆ เพราะที่นี่เขารับประกันเลยว่าแอร์เย็นต่ำกว่า สิบ องศา ใครที่มีปัญหาแอร์รถไม่เย็นแอร์ไม่ฉ่ำแอร์มีกลิ่นอับแก้ไขได้ตรงจุด เราแนะนำมาที่นี่เลย Wecare Auto Care Center กับโปรฟื้นฟูสภาพแอร์เต็มระบบ เก้า รายการเพียง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้มีอยู่ สอง สาขา รีบทักไปจองกันได้เลย ที่สาขานวมินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กับสาขาบางนาตรงแยกลาซานต่อจองคิวได้ที่
ติด
Line แอด Wecare Auto